สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำวิธีการนะครับ การทำโปรเจกต์ถังขยะอัตโนมัติโดยใช้ บอร์ดนะ Uno นะครับ แต่จริงๆแล้วใช้ Nano ก็ได้นะครับ หรือใช้บอร์ดตัวอื่นก็ได้ นะ เช่น ESP32 KidByte ก็ได้ แต่วันนี้จะมาแนะนำตัวนี้ที่ต่อตอนนี้ก็คือจะเป็นบอร์ด Arduino Uno นะครับ พอดีมีที่ห้องพอดีก็เลยเอามาสาธิตแนะนำให้ดูนะครับ อุปกรณ์ที่เราต้องมีก็คือบอร์ดนะ แล้วก็สาย ไฟนะครับ แล้วก็ตัว อัลตราโซนิกตัวนี้นะครับ แล้วก็สายต่อพ่วงสายที่จะอัปโหลด นะโค้ดเข้าไปที่บอร์ดนะครับ นี่อุปกรณ์ประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราก็จะเริ่มมา อธิบายในส่วนของการต่อก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับ ก็คือตัว เซนเซอร์ตัวนี้ครับ ก็คืออัลตราโซนิกนะฮะ ตัวนี้จะเป็นตัววัดระยะนะครับ ซึ่งวัดระยะนะครับ โดยนะครับ เมื่อถังขยะเนี่ย ถ้าเกิดว่าเรา มีคนเข้าไปใกล้หรือว่ามีขยะ หรือวัตถุเข้าไปใกล้เนี่ยนะครับ ตัวนี้จะอ่านไปนะครับ โดยจะเขียนโค้ดไว้ว่าต้องน้อยกว่า 10 เซนติเมตรนะฮะ นี่คือระยะ ตัวนี้ก็จะ input นะ แล้วก็เข้ามาที่บอร์ด บอร์ดก็จะไปสั่งการ output ออก แล้วก็ สั่งให้ตัว servo นี้ทำงานนะครับ โดยจะตั้งไว้ที่ 180 นะองศาของการทำงานของ servo นี่นะครับ เรามาดูก่อนนะครับว่าตอนนี้เซ็นเซอร์เราอ่านที่เท่าไหร่ นี่เซ็นเซอร์เรามันอ่านได้ 2,900 ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวสาธิตให้ดูก่อนนะครับ ก่อนที่จะไป ดูการต่อนี่นะครับ ปึ๊บ เพราะว่ามันใกล้ครับ นี่มันก็จะหน่วงนิดนึงนะครับ หน่วงประมาณวิหนึ่งวินะครับ แล้วก็ จะ3วินะครับตัวนี้หน่วงไว้3วิเนาะ โค้ดเขียนไว้3วินะครับ นี่ 3,000 นะ อีกรอบหนึ่งครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ก็จะหมุนกลับ การทำงานก็คือ ถังขยะเนี่ย ก็จะเปิดขึ้นนะครับ โดย servo ตัวนี้แหละนะ โดยปกติแล้วก็จะใช้ลวด หรือว่า อะไรก็ได้ไปพ่วงกับตัว ฝาถังขยะนะ ให้มันเปิดปิดนะครับ ก็โครงงานตัวนี้ก็จะมีนักเรียนนิยมทำนะครับ ก็เลยมาแนะนำให้การต่อเลยนะครับ ก็คือในตัวอัลตราโซนิกจะมีอยู่ด้วยกัน 4 ขานะ ก็จะมี VDC ก็คือต่อเข้าที่ไฟนะฮะ ก็ต่อเข้ามาที่ ไฟ 3 โวลต์นะครับ ไฟ 3 โวลต์ ที่บอร์ดนะครับ แล้วก็ตัวกาวก็เข้าที่กาวที่บอร์ดปกตินะครับ ตัว Echo นะครับ นะ Echo เราจะต่อไว้ที่ขา A2 นะฮะ จากโค้ดนะ จากโค้ด A2 ก็คือบอร์ดตัวนี้จะ A2 ก็คือเส้นสีแดงนะเส้นสี เส้นนี้นะครับ เส้นสีแดงก็คือเส้นนี้นะฮะนี่เส้นนี้ ก็คือเส้นนี้นี่ต่อเข้ากับอนาล็อก A2 นะครับ ส่วน ติ๊ก A2 นะครับ ขออภัยนะ เดี๋ยว นะดูโค้ดนะครับนี่ ติ๊กต่อเข้ากับอนาล็อก A2 ส่วน Echo ต่อเข้ากับ A3 นะฮะเราก็จะ ต่อจากอัลตราโซนิกต่อเข้ามาที่ขาตัวนี้นะครับ A2 A3 ตามนี้นะครับตามนี้ นะครับ แล้วก็ไฟกาวปกติต่อมาการต่อตัวเจ้า servo ก็จะต่อ สายเอาเข้าไปที่ ช่องที่9นะครับช่องที่9นี่นะครับช่องที่9คือช่องนี้นะคือเส้นนี้นะครับเส้นนี้ นี่นะครับช่องที่9นะครับ แล้วก็อีก2เส้นก็จะเป็นกาวแล้วก็ไฟหรือว่า VCC ก็ต่อปกตินะครับจากนั้นเราก็ เชื่อมโค้ดนะ แล้วก็อัพโค้ดได้นะครับ เดี๋ยวโค้ดตัวนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจนะก็ให้ทักมาหลังไมค์ได้ นะ หรือว่าคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับตัวนี้นี่อันนี้จะให้ดูคร่าวๆนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการต่อก็คือติ๊กเข้ากับ A2 นะครับ Echo เข้ากับ A3 ในนี้แล้วก็ VC ก็คือไฟแล้วก็กาวปกตินะครับนะในขณะที่ตัว servo ก็จะเข้าที่ช่อง9นะครับ ช่อง9ตัวนี้เป็น Uno นะครับถ้าเป็นบอร์ดตัวอื่นก็ให้ปรับเอานะครับให้ปรับเอานะนี่ โอเคนะครับ สำหรับวิธีการต่อทีนี้เรามาดูตัว โค้ดเรานะครับ นี่อย่างที่บอกไปตัวนี้ผมจะเขียนให้มันอ่าน ค่าตัวอัลตราโซนิกออกมาด้วยนะครับว่าได้เท่าไหร่อ่ะดูนะครับ นี่นะครับมันก็จะขึ้น นี่นะครับตอนนี้ได้6นะตอนนี้มันทำงานแล้ว ทีนี้ผมจะเอามือเข้าไปสัมผัสนะครับปึ๊บ นี่มันก็จะอ่านเห็นไหมมันจับได้ระยะใกล้แล้วมันก็จะทำงานแต่ผมเอาออกเอาหน่วงไว้ประมาณ3วิ ตัวนี้ก็จะหมุนกลับก็จะปิดถังขยะนั่นเองนะครับ ตัวโค้ดเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับประมาณนี้นี่นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสนใจโปรเจกต์นี้ก็สามารถทัก นะ หรือว่าคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมจะส่ง โค้ดให้ก็ได้นะครับหลังไมค์ได้นะครับ ซึ่งตัวโค้ดตัวนี้ก็จะเป็นการทำถังขยะที่ใช้ บอร์ดคู่กับ servo แล้วก็ตัวอัลตราโซนิกนะครับ นะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสงสัยการใช้งาน Arduino นะครับการใช้งานบอร์ดก็สามารถคอมเมนต์หรือว่า ถามเข้ามาได้นะครับหรือใครจะหลังไมค์มาได้นะครับ หรือจะเข้ามาที่ตัว สอบถามเข้ามาได้ที่ Facebook ก็ได้นะครับ นะ Facebook เดี๋ยวผมจะปัก Facebook ในส่วนตัวผมไว้ให้นะครับ ก็จะเป็น Facebook ผมนะครับนี่นะครับ โอเคนะครับ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ หวังว่านะจะเป็นประโยชน์กับ นักเรียนนะฮะแล้วก็ผู้ที่ศึกษาอยู่นะครับเป็นพื้นฐานให้ นะครับ ตัวนี้ก็ นะ มาแนะนำสั้นๆแค่นี้นะครับนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับฟังรับชมนะฮะ อย่าลืมกดแชร์นะกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้นะครับโอเคสวัสดีครับ